ข้าถือกำเนิดเพื่อเป็นวีรบุรุษตอนที่ 3 บทที่ 3 กระบวนท่ากลั่นลมหายใจกับการพบหญิงงาม สนามฝึกของหมู่บ้านดงวิถีตั้งอยู่เหนือธารน้ำเล็กๆล้อมรอบด้วยต้นสนสูงศิวิไลพื้นสนามถูกบดอัดด้วยฝ่าเท้าศิษย์ยุทธหลายรุ่นกลางสนามยืนชายหนุ่มผิวเข้มผมมัดตึงในชุดฝึกสีน้ำเงินเข้มผู้มีนามว่าสุวรรณ ศิษย์ชั้นกลางที่เชี่ยวชาญวิชากลั่นปราณและกำลังภายใน เย่ชวน เสียงเข้มเศร้า หลงเอ๋อหากเจ้ารับสามกระบวนท่าของสุวรรณได้โดยไม่ล้มข้าจะให้เจ้าเข้าสู่ขั้นฝึกพื้นฐานของหมู่บ้าน หลี่เฉินหรงพยักหน้ารับแน่วแน่เขาไม่พูดมากมือกำแน่นแววตารักคนระหว่างระวังกับมุ่งมั่น สุเหวินเสียงเย็นเศร้าข้าไม่ออมมือแม้เจ้าจะเป็นคนนอกจงเตรียมใจหลี่เฉินหรงหากเจ้ามองข้าเป็นคนนอกเจ้าควรยิ่งต้องทุ่มเต็มที่ เสียงฝีเท้าแทรกเข้ามาจากข้างสนามหญิงสาวในชุดสีฟ้าขาวผมดำยาวประบ่าดวงตาเรียวใสสะท้อนความอยากรู้เธอคือไปอิง บุตรสาวของเย่ชวนและศิษย์อันดับหนึ่งในรุ่นเดียวกัน ไปอิงพึมพำเบาเศร้าคนนอกอีกคนหรือ กระบวนท่าที่หนึ่งฝ่ามือทะลวงเส้นปราณ สุเหวินพุ่งตัวเข้ามาฝ่ามือหมุนวนควบคุมลมหายใจจังหวะฟาดอัดพลังเข้าเส้นลมปราณด้านข้างเฉินหลงโดยตรง ชัว เฉินหลงหลบได้หวุดหวิดแต่ก็รับแรงสั่นสะเทือนเต็มๆร่างสั่นไปทั้งแถบซ้าย สุเหวินขึงขังเศร้าเร็วเกินคาดแต่แค่เริ่มต้นเท่านั้น กระบวนท่าที่สองหมัดกะโหลกหิมะ เสียงฝ่ามือแหวกอากาศดังก้องตามด้วยหมัดถีบอากาศเข้ากลางอกเฉิน หลงเขาเบี่ยงตัวซ้อนฝ่าเท้าเข้าทะลุช่องว่างปลายเท้าของเขาเฉียดชายเสื้อของสุเหวิน ไปอิงตาเบิกโพลงเศร้าเขาเคลื่อนไหวด้วยสัญชาตญาณ เย่ชวนพึมพำเศร้าท่วงท่าไม่ประณีตแต่ร่างกายตอบสนองตามธรรมชาติพรสวรรค์แบบดิบเถื่อน กระบวนท่าที่สามเคล็ดปิดชีพจร สุเหวินร่ายมือทั้งสองท่าทางกลั่นพลังเข้าสู่เส้นชีพจรจุดสำคัญสร้างเป็นฝ่ามือรัวตัดเส้นลมปราณหากโดนแม้แต่นิดเดียวอาจบาดเจ็บสาหัสหลี่เฉินหลงระเบิดพลังภายในจิตใจทั้งหมดกำหนดจังหวะลมหายใจตามบทแห่ง วิธีที่หนึ่ง ศูนย์กำเนิดลมปราณ กระแสพลังในร่างเขาไหลย้อนกลับป้องกันตนเองราวน้ำวนย้อนคลื่น ปังเสียงประทัดเกิดขึ้นพร้อมฝุ่นที่ฟุ้งกระจาย เมื่อฝุ่นจางลงเฉินหลงยังยืนอยู่เขาเข่าอ่อนเล็กน้อย แต่ไม่ล้มดวงตากลับเปล่งประกายแรงกว่าเดิม ซูเหวินประหลาดใจเศร้า เจ้าทนได้ ลีเฉินหลงหอบหายใจเศร้า ข้าบอกแล้ว ข้าไม่ถอยง่ายๆ เย่ชวน พอแล้วซูเหวินหลงเอ๋อ เจ้าผ่านแล้ว หลังการทดสอบเย่ชวนสั่งให้เขาพักฟื้นที่เรือนแขกด้านหลังแต่กลับมีผู้มาเยือนก่อนที่เขาจะได้นอน เสียงสาวใส เจ้าทำได้ดีไม่บ่อยนักที่ข้าจะชมใคร ลีเฉินหลงหันไปพบว่าไปอิงยืนพิงประตูไม้ดวงตาวิบวับด้วยความสนใจ ลีเฉินหลงยิ้มบางเศร้า ไม่คิดว่าศิษย์อันดับหนึ่งจะชมข้าง่ายดายนัก ไปอิงยิ้มขำเศร้า ข้าแค่ไม่ชอบคนอ่อนแอ แต่เจ้าดูมีบางอย่างที่ต่างออกไป ลีเฉินหลง ข้าก็แค่มาเริ่มต้นใหม่ ข้าอยากเปลี่ยนโลก และข้าก็ยังอยากล้างแค้น ไปอิง คำพูดเจ้าหนักแน่นเกินวัย เช่นนั้นพรุ่งนี้ข้าจะเป็นผู้ฝึกปรือเจ้าด้วยตนเอง